ที่นี่ลำปาง ลำปางแต๊ๆหนา ไม่เคยนึกมาก่อนเลยค่ะว่าลำปางบ้านเราจะมีชนชาติพันธุ์เยอะขนาดนี้ จนเมื่อเราได้มางานมหกรรมชนชาติพันธุ์ที่อำเภองาวนะคะ แต่ละชนเผ่าจัดหนักจัดเต็ม แสดงวัฒนธรรมการแต่งกายได้อย่างรุ่มรวยสุนทรีสุดๆเลยค่ะ
อันนี้หนักไหม
และภูมิปัญญาให้คงอยู่ตลอดไป
พี่เขาบอกว่าเครื่องหัวเนี่ยหนักมากเลยนะคะและหากว่าใครไม่เคยแต่งมาก่อนก็ใช้เวลาเป็นชั่วโมงเลยค่ะ
โดยมีวัตถุประสงค์สมาชิกสภาผู้แทนราษฎรจังหวัดลำปาง อดีตรัฐมนตรีช่วยว่าการกระทรวงมหาดไทย
ชั่วโมงหนึ่ง คนที่ไม่เคยแต่งนะ
และกระทรวงงาว
มีประสบการณ์แล้วก็ไม่ถึง
ในนามของคณะกรรมการจัดงาน
และที่สำคัญมากก็คือชุด
มหกรรม
อันนี้กี่
ประจำ
ชาติพันธุ์จังหวัด
นาที
เผ่า
ลำปาง
ผู้หญิงทุกคนจะต้องมีเป็นของตัวเองนะคะ
ประจำปีสองพันห้าร้อยหกสิบแปด
ทำให้นึกถึงพวกเราที่เป็นคนเหนือคนลำปาง
และในนามของพี่น้องชาติพันธุ์
อย่างนี้ทุก
และพี่น้องประชาชนชาวอำเภองาว
คนประจำภาคต่างๆเรามีชุดประจำภาคของเราหรือยังหน้ารมผ้าถุงเรามีชุดพื้นเมืองประจำตัวเอาไว้สวมใส่ในวันสำคัญแล้วหรือยังเห็นชุดแบบนี้ก็คงพอเดาได้นะคะว่าเป็นชาวอิ๋วเมี่ยนหรือว่าเผ่าเย้า
ขอขอบพระคุณ ท่านเป็นอย่างสูง ที่ได้กรุณาเสียสละ เวลา มาเป็นประธาน
แต่วันนี้ที่สวยเป็นพิเศษก็คือเครื่องประดับเงินที่จะนำมาตกแต่งเพิ่มขึ้น แม้แต่บนศีรษะที่เป็นผ้าโพกหัวเนี่ยก็จะประดับไปด้วยเครื่องประดับเงินด้วยนะคะ สวยวิจิตรมากๆเลยค่ะ ส่วนนี้จะเป็นแม่ๆเผ่าม้งนะคะม้งสาวๆเขาก็มีชุดประยุกต์น่ารักค่ะ ส่วนชุดไทลื้อทางพะเยาก็จะไม่เหมือนไทลื้อในอำเภอเมืองบ้านเรานะคะ
เป็นไทลื้อลื้อจริงเปล่า ลื้อจริง
น่ารักเนาะ เห็นสาวๆเขาภาคภูมิใจในชาติพันธุ์ของตนเองแล้วก็ดีใจจังเลย นี่เป็นเผ่าลัวะที่เหลืออยู่ค่ะ แล้วก็นี่เป็นกะเหรี่ยงนะคะ โอ้ยน่ารักอะเนาะ ไปกันค่ะ เราไปดูขบวนมหกรรมชาติพันธุ์จังหวัดลำปางนะคะ ว่าในลำปางบ้านเรามีชาติพันธุ์อะไรบ้าง และส่วนใหญ่อาศัยอยู่ที่หมู่บ้านไหนบ้างค่ะเปิดกันที่ชาวอิ๋วเมี่ยนที่น่าจะมีมากที่สุดในจังหวัดลำปางนะคะ ไม่ว่าจะเป็นที่บ้านบ่อสี่เหลี่ยม บ้านผาลาด บ้านแม่ตา หรือจะเป็นบ้านขุนแหงที่ตำบลปงเตา อำเภองาว ก็จะมีชาวอิ๋วเมี่ยนอาศัยอยู่เป็นจำนวนมากเลยค่ะ และเพิ่งรู้ในวันนี้ค่ะว่าบ้านสามเหลี่ยมก็มีนะคะ ปกติรู้จักแต่บ่อสี่เหลี่ยมเนาะ สังเกตดูสิคะว่าพี่เข้าตูใช้คำว่าน่ารัก ใช้คำว่าสวยเปลืองมากนะคะ เพราะว่าตื่นตาตื่นใจกับการแต่งกายของชนเผ่าจริงๆค่ะ เขาต่างคนต่างก็ตระเตรียมมาอย่างเต็มที่ เป็นความภาคภูมิใจที่ได้แสดงอัตลักษณ์ของตนเองเท่าที่สังเกตดูเนี่ยมีคนทุกวัยนะคะ วัยรุ่นก็มี วัยกลางคนก็มี วัยชราก็มีนะคะ นั่นหมายถึงความสามัคคีการมีส่วนร่วมของคนในชุมชนนั่นเองค่ะ ปิดท้ายที่ชาวอิ๋วเมี่ยนบ้านวังใหม่ อำเภอวังเหนือนะคะ แล้วก็มาต่อกันด้วยสาวๆ น่ารักน่ารักชาวกะเหรี่ยงค่ะ เห็นไหมล่ะว่ามีทุกวัยจริงๆ แล้วมันทำให้เราเพลินๆเนาะ และมั่นใจได้ว่าวัฒนธรรมประจำชนเผ่าเหล่านี้จะไม่สูญหายไปไหน เพราะว่าทุกคนมีความภาคภูมิใจและรักษาขนบธรรมเนียมประเพณีเอาไว้อย่างมั่นคงนั่นเองค่ะ โอ้ยตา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 ยใจละลายกับชาติพันธุ์อาคาค่ะจัดเต็มมาพร้อมกับการเต้นจะคือซึ่งถือว่าเป็นอัตลักษณ์ที่เราจะรู้ได้ทันทีเลยว่าเอ้านี่เขาเป็นอาคานะเขาก็จะเต้นจะคือไปด้วยนะคะแล้วดูสิเครื่องหัวเครื่องแต่งกายเนี่ยจัดเต็มจัดหนักคือหนักจริงๆนะคะและอย่างที่เราไปสัมภาษณ์นะคะเขาก็บอกว่าทุกคนจะต้องมีชุดประจำเผ่าของตนเองเอาไว้สวมใส่ในวันสำคัญค่ะ เห็นเต้นจะคือดูเหมือนง่ายๆแบบนี้พี่เข้าตูเคยไปลองแล้วนะคะปรากฏว่าโอ้โหมันจะมีระดับ advance นะคะยากเหมือนกันค่ะไม่ใช่ว่าจะทำกันง่ายๆนะจากชาติพันธุ์อาคาเราก็มาดูสาวๆชาวม้งกันบ้างนะคะซึ่งม้งเนี่ยสิ่งที่สังเกตได้ก็คือว่าเขาจะมีแฟชั่นชุดม้งของเขาเนี่ยหลากหลายมากๆน่าจะเพราะว่ามาจากชาวสิบสองปันนาที่เขาจะคิดแฟชั่นให้มันดูทันสมัยใช้ผ้าที่มันหลากหลายมากยิ่งขึ้นนะคะดูสิโอ้ยสาวๆก็จะชอบนะคะชอบใส่เนี่ยมีทั้งกระโปรงสั้นกระโปรงยาวมีหลายแบบมากๆถ้าใครเคยไปปีใหม่ม้งจะพบว่าสาวๆวัยรุ่นชุดม้งเนี่ยมันน่ารักจริงๆค่ะ ดูไปเพลินๆก็มาสะดุดตาที่บ้านแม่พร้าวนะคะซึ่งพี่ก็ตูจำไม่ได้ว่าชนเผ่าอะไรใครรู้บอกหน่อยนะคะและนี่ก็เป็นชนเผ่าไทลื้อนะคะที่ตำบลปงเตาอำเภองาวค่ะซึ่งการแต่งกายเนี่ยเห็นได้ชัดว่ามีความแตกต่างกับไทลื้อบ้านกล้วยอำเภอเมืองไปเลยค่ะ ส่วนนี้เป็นชาวลัวที่เหลืออยู่ที่บ้านวังใหม่อำเภอวังเหนือก็จะมีวัฒนธรรมร่วมคล้ายๆไทยใหญ่อยู่มากเหมือนกันค่ะซึ่งชาวลัวที่เราเห็นเนี่ยเขาอพยพมาจากจังหวัดเชียงรายนะคะและชนชาติพันธุ์ที่สำคัญอีกชนเผ่าหนึ่งก็คือลีซอนะคะที่เราคุ้นเคยมาตั้งแต่เล็กตั้งแต่น้อยเพราะว่าถ้าใครเคยเห็นตุ๊กตาที่เป็นชนเผ่าต่างๆก็จะเห็นชนเผ่าลีซอนี่แหละค่ะที่มีชุดเป็นเอกลักษณ์อย่างมากนะคะและปิดท้ายด้วยชาวลาหูค่ะกับขบวนที่ตระการตาของชนชาติพันธุ์จังหวัดลำปางในวันนี้นะคะจากนั้นเราก็ไปสัมผัสกับวัฒนธรรมการกินกันต่อค่ะซึ่งอาหารแต่ละอย่างของแต่ละชนเผ่านั้นอร่อยมากๆเพราะว่าส่วนใหญ่เป็นอาหารจากธรรมชาตินะคะอย่างอันนี้ก็เป็นไข่ป่ามนะคะต้มผักกาดดำใส่มันเทศอันนี้ก็อร่อยอร่อยค่ะส่วนจานนี้ก็คือหมูห่อใบเมี่ยงหรือว่าใบชานั่นเองนะคะรสชาติโดยรวมอร่อยทุกจานค่ะแต่ว่าจานนี้อาจจะโดนลมก็เลยเหนียวไปนิดนึงค่ะ